อย่างอย่างตอนนี้น้องน้องนนนี่ก็เหมือนมาชิมลางบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้องนนนี่ใช่ไหมคะก็ได้มีโอกาสมาเล่นตอนช่วงช่วงช่วงนั้นเรื่องชายแพทย์เพราะว่าชายแพทย์ก็ก็ถ่ายเสร็จไปแล้วก็แบบยังช่วงเวลา on air มันก็ late มาเยอะอะไรเงี้ยนะคะก็เลยแบบเพิ่งจะมา on air ตอนนี้น้องก็ ก็ดีใจค่ะน้องเขาก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเป็นประสบการณ์ชีวิตแต่ว่าก็เขาก็ไป พอดีได้งานพอดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ทำงานไปแล้วอะไรเงี้ยงานประจำ
แสดงว่าหลายคนที่ลุ้นว่าเอ้ยเหมือนจะได้เห็นนนนี่เข้ามาแบบเต็มตัวก็โอกาสน้อยแล้วสิคะพี่แอน
จะมีต่อไปอีกไหม
น้องก็น้องก็มาเล่นสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีเป็นประสบการณ์ชีวิตอันมองว่าเพราะว่าแต่ละแต่ละช่วงวัยของของอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีประสบการณ์เก็บเกี่ยวไว้อย่างเงี้ยมันก็ดีค่ะไม่ไม่ไม่น่าเบื่อดีอย่างเงี้ยค่ะชีวิต
แล้วจริงๆเขาชอบไหมคะเพราะ
อ่ะเดี๋ยวให้มันไปก่อน
อยากให้มันผ่านเลย
มันชอบพี่มากหรือพี่จะพี่ยังเน่าหรือว่ายังไงคะ
ใช่ ไม่เลยพี่แอน
พี่แอนค่ะแล้ว
ตอนนี้น้องเขาเบนเข็มไปทำงานประจำไปเลย
น้องก็ทำงานประจำเข้าสู่ก็เป็นชีวิตปกติค่ะค่ะ
งานละครไอ้ยงานวงการก็ยังรับหรือว่ายังไงคะพี่
คือมันคือพี่ก็ไม่รู้นะนี่ต้องรอถามน้องเขาเนาะ
แต่จริงๆเขาบอกเขา
แต่จริงๆเขาก็ชอบใช่ไหมคะ
ปรึกษาพี่แอนไหมคะ
ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยติดใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็ชอบค่ะถามว่าก็ได้เล่นก็ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆในวงการก็สนุกอะเนาะอืมค่ะ
ตัวพี่แอนเองก็คือสนับสนุนทิศทางที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่คือพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ขัดแต่ว่าคือจริงๆก็คือชีวิตเส้นทางชีวิตของของของแต่ละคนเนี่ยเราก็ต้องให้อิสระเสรีภาพของของทุกคนนะคะแอนมองแอนมองอย่างนั้นน่ะอืม
ก็คือถ้าเวลาได้แล้วมีติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยน้องก็อาจจะได้โอกาสได้กลับมาเล่นอีก
ใช่ค่ะน้องก็มี ไอ จี น้องนะคะติดต่อได้ทาง ไอ จี เลยค่ะแม่ไม่ได้เป็นผู้จัดการ แต่ก็คือน้องก็มีงานประจำมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามั่นคงอะค่ะเป็นความมั่นคงของชีวิตในยุคนี้อย่างเงี้ยอืม
อย่างตอนที่ละคร on มาแบบว่าน้องมีมาคุยกับคุณแม่ไหมคะว่าแบบเอ้ยแบบ feedback เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเออ
ก็มีนะคะก็เห็นเขาก็ทวิตเห็นเล่น ไอ จี เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเป็นเป็นบทบาทที่แบบ
เพราะตอนที่ตอนละครฉายแอนก็ ก็ก็ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่อืม
ค่ะ ก็คืออาจจะต้องรอลุ้นเนาะว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเล่นอีกหรือเปล่า